สวัสดีครับสำหรับ ท่านที่จอดรถไว้นานนะครับสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ แบตเสื่อมสภาพตรงนี้นะครับ ก็มีวิธีในการสตาร์ทรถนะครับผมมาดูแบตในรถก่อน แบตในรถตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 5 โวลต์นะครับเห็นไหมฮะ นี่ก็ไฟไม่ขึ้นแล้วสตาร์ทไม่ติดแล้ว ไม่ได้แล้วครับ คราวนี้นะครับก็จะใช้ power bank นะครับ ผมชาร์จ power bank ไว้อยู่นะครับ power bank ชาร์จไว้75%เรียบร้อย ถอดออกเลย นี่ครับ multifunction jump start เป็น power bank แล้วก็สตาร์ทรถได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับแอมป์ peak อยู่ที่ 400 แอมป์ ถือว่าเยอะนะครับ ก็มีสายจัมป์มาให้นะครับ ตัวสินค้าแล้วก็มีสายชาร์จมือถือมาให้ อย่างแรกก็คือเสียบที่ขั้วบวกก่อน เสียบให้แน่นนะครับ อย่าให้มันหลวม ต่อไปก็ ตรงขั้วบวกขั้วลบ นี่ฮะ พอแน่นเสร็จปั๊บนะครับ ก็มาเสียบที่ขั้วนะครับ ต้องเสียบให้ถูกขั้วนะครับ นี่นะครับ ต้องขออภัยไม่มีใครถ่ายให้ นะครับก็เลยต้องทำเอง ก็เสียบลงไปเลยนะครับ โอเค เสียบให้สุด นะครับ ไม่ใช่ว่าเสียบนิดเดียวนะครับ มันจะ spark ได้ เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองไปดูโวลต์นะฮะ ว่าสตาร์ทรถติดไหม นะครับ โวลต์ก็ได้ประมาณ 10 โวลต์นะครับไฟขึ้นแล้ว โอเค เสียงมา คราวนี้ลองสตาร์ทรถดูครับ ติดแล้วครับ โวลต์ขึ้นมา 13 โวลต์แล้วนะครับนี่รถติด นะครับรถติดแล้วนะครับ เอา ผมปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งสตาร์ท test อีกครั้งหนึ่ง นะครับ สตาร์ทติดนะครับ อันนี้ครั้งที่2อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อความชัวร์ ครั้งที่3นะครับ โอเคสตาร์ทติดครับ รถเครื่อง 2,000 นะครับเบนซิน นี่ครับ รถสตาร์ทติดนะครับผมเครื่องติด แล้วก็ทำการถอดออก อันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ตอนนี้ผมติด กันลอกกันลายเฉยนะฮะ แบบพกพานะครับผม มีไฟฉายด้วยนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ นี่นะครับ ถ้าไหนสนใจนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ตัวนี้ครับคือสเปคคร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับ